ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีฝนมากที่สุดในเอเชีย แต่เกษตรกรกลับขาดน้ำ และในเวลาเดียวกันก็ถูกน้ำทำร้าย น้ำจึงไม่ใช่แค่ทรัพยากร แต่มันคือตัวชี้เป็นชี้ตายของชีวิตเกษตรกรไทย ในทุกๆปี พื้นที่เกษตรหลายแสนไร่ ต้องเผชิญกับปัญหาไร่นาจมน้ำ สลับกับไม่มีน้ำให้ใช้เพื่อการเกษตร ทำให้รายได้หาย หนี้เพิ่ม และคนรุ่นใหม่ไม่อยากกลับมาทำการเกษตร สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรหรือ ARDA เล็งเห็นถึงปัญหาด้านทรัพยากรน้ำที่เกษตรกรไทยต้องเผชิญมาอย่างยาวนาน จึงเร่งขับเคลื่อนแนวทางการแก้ไขอย่างเป็นระบบผ่านการสนับสนุนงานวิจัย ภายใต้แผนงานมุ่งเป้า น้ำมั่นคง ไม่ท่วม ไม่แล้งใน 10 จังหวัด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากปัญหาน้ำท่วม และน้ำแล้งในพื้นที่เป้าหมายกว่า 100 ตำบล ครอบคลุมจังหวัดสำคัญทุกภูมิภาคประเทศ ได้แก่ เชียงใหม่ ลำพูน เชียงราย พะเยา น่าน กำแพงเพชร ขอนแก่น ชัยภูมิ สงขลา และพัทลุง โดยเริ่มจากคำถามเดียว น้ำในพื้นที่นี้ควรถูกใช้เมื่อไหร่ ที่ไหน และเท่าไหร่ ARDA มุ่งพัฒนาระบบบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตรแบบองค์รวม บูรณาการเทคโนโลยีที่เหมาะสม ข้อมูลภูมิสารสนเทศ และพลังการมีส่วนร่วมของชุมชน เพื่อให้การใช้น้ำเกิดประโยชน์สูงสุด พัฒนาและเชื่อมโยงระบบข้อมูลด้านน้ำกับกระบวนการวางแผนและการตัดสินใจในระดับพื้นที่พร้อมยกระดับการจัดการน้ำเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจชุมชน และขยายผลต้นแบบการจัดการน้ำตามแนวพระราชดำริสู่การปฏิบัติจริง พร้อมเสริมระบบติดตามและแจ้งเตือนภัย เพื่อลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติทางธรรมชาติอย่างมีประสิทธิภาพ แผนงานนี้จะช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้งได้ถึง 100 ตำบลในพื้นที่ 10 จังหวัด ช่วยลดผลกระทบต่อประชาชนได้ไม่น้อยกว่า 120,000 ครัวเรือน พร้อมรับมือกับภัยพิบัติและฟื้นตัวได้ไว ช่วยลดงบประมาณจากภาครัฐในการบรรเทาความเดือดร้อนจากภัยพิบัติน้ำแล้ง น้ำท่วมในพื้นที่เป้าหมายได้ไม่น้อยกว่า 900 ล้านบาท และยังเพิ่มผลผลิตและเพิ่มรายได้ที่มากขึ้นให้กับเกษตรกรไทยด้วย น้ำมั่นคง ไม่ท่วม ไม่แล้งใน 10 จังหวัด คือก้าวสำคัญของการนำงานวิจัยไปสู่การจัดการน้ำที่ตอบโจทย์ในพื้นที่จริง งานวิจัยไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่มันคือสิ่งที่ทำให้น้ำกลับมาเป็นความหวังของเกษตรกรอีกครั้ง